ไฟทดสอบไฟวันนี้วันแรกครับ สว่างไสว วันนี้วันแรก เสร็จแล้วครับ ไฟบางตัวยังไม่ติด ติดแล้ว นี่ เดี๋ยวไปดู หลังบ้าน นี่แป๊บเดียวก็ติด สปอตไลท์ติดแล้ว ไฟห่านติดแล้ว อันนี้ไฟแสง warm แสงสี warm ครับนี่ เสร็จแล้ว พับ นอนอีก ตรงนี้ไม่ได้เอารีโมทมา นี่ติดแล้ว ที่ตรงนี้สระที่สระเวลา มา เสร็จแล้วครับ สวยงาม